มาเร็วมาเร็ว เอาอาชีรันอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่ข้างๆแม่
เอา ทำยังไงเนี่ยซื้อไม่เป็นเลย
อันนี้อันนี้ต้องให้แปดสิบบาทแม่มีแปดบาทแม่ไปไปรอเร็วว่ายน้ำแข่งกัน
เร็ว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  มาเร็ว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 
เอาแม่มีเท้าแล้วเหรอ
ใช่
ว่ายน้ำ
มาเร็วเอา
น้ำ แม่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่เดินเดินเดิน
เอา
เดินเดิน
ใครจะเดินเป็นเนี่ย
ฮัด ต่อยต่อ
สามสามสาม
อย่าเพิ่งดิ โอ้
ทำไม
คนเล่นไม่เป็นเหมือนเพื่อนเนี่ย
พร้อมยัง
อะไรเนี่ย
เดินมาข้างล่างเดินมาข้างล่าง
เดินตรงไหนเราเนี่ย มองไม่เห็นแล้วเนี่ยโอ้ชื่อก็เหมือนกันไปหมดเลยอาชีรันไปหมดเลย
เดินตรงนี้อันนี้ พร้อมยังสามสองไป
ไปเฮ้ย
ไป
แม่อยู่ไหนเนี่ยโอ้ยไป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 
แซงไปหมดแล้วแซง แซงคนเดียวแซงคนเดียวห้าร้อยเมตร
ไป เร็ว
ฉันอยู่ที่พันเมตรแล้ว
หนึ่งพันเมตรแล้วอ่ะ
เอาพ่ออยู่ไหนเนี่ย
มาชี้แซงเข้ามาอย่างนี้ดิแซงคือ
แซงแซงไม่ต้องแซงแล้ว
ใครกระโดด
แซง แซงคือ อ้า
ใครกระโดดอ่ะเฮ้ยแม่อย่างเร็วว่ะเฮ้ย
แม่ดูดิแม่
ไม่ครับไม่ไป
เฮ้ย
ดูฉันเร็วเกินไปแล้วอ่ะ
ไม่ไปไหน
เฮ้ยอะไรอยู่ไหนเนี่ย
นี่
เลยไปแล้ว
โอ้โหถึงหอไอเฟลแล้วใครถึงหอไอเฟลไหมเนี่ย
สี่พันเมตรแล้วแม่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แม่ครับสี่พันเมตรแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
แม่พันสอง
พ่อพ่อพ่อสองพัน
สองพัน
ห้าพันแล้ว
พันสี่แล้วครับพันสี่แล้วครับ
โอ้มันช้ามากเลยอ่ะ
มันเริ่มช้าแล้วอ่ะ
เอาใครเนี่ยแซงแม่ไปแล้ว
พอเปล่า
อ้าวพ่อไปไหนเนี่ย
นี่ไงกำลังจะมาแซงแม่อีกรอบ
โอ้โห
ว้าตอน
ไปเร็วไปเร็วแม่มาเร็วมาเร็ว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 
โอ้ช้ามากมาก
มันก็ช้า
เร็วเร็ว
เลย
มากเลย
เอ็มมือขอซื้อรองเท้าก่อน
เราเปลี่ยนชื่อกันได้ไหม
ขอไป
เราไม่ชื่อเหมือนกันได้ไหมอาชีอลันนะที่อลันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ที่จริงมันมีอาชีพวิทย์เจ็ดศูนย์ห้าด้วย
แม่เจ็ดแม่เจ็ดศูนย์สี่กับฉันนะ
ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าก็งงกับอลันดิก
เออ
เจ็ดศูนย์สามดีกว่าตั้งเยอะ
มันก็เหมือนกันแหละ อาชีอลันพ่อแม่
อ่ะแม่ถึงไหนละ สองพันเหรอโอเคมันไวเอง
ฮะ
ไวสองพัน แม่จะถึงสองพันละ
เอ้ยมาแล้วจ้า
เฮ้ยยังเดี๋ยว
อ่าพ่ออยู่ไหนเนี่ย
พ่อเลยแล้ว
อ๋อ
อยู่จุดเริ่มต้น
อะไรอ่ะพ่อไปเล่นคนเดียวแล้วน่ะ
แหม
นี่ไงอยู่จุดเริ่มต้น
เอา
แหม
ฉันว่ายน้ำอยู่
ตามมันลังไปแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
แหม
เฮ้ยใครใครใครเฮ้ยใครว่ายน้ำอ่ะ
แม่แม่หรือเปล่าแม่หรือเปล่าพ่อพ่ออยู่ข้างหลังฉันอะ
แป๊บนึงไม่ได้ สามพันเจ็ดร้อยสามพันเจ็ดร้อยเว้ยนั่นนะเว้ย
แหม
นั่นนะเว้ย
แหม
เห็นแม่ด้วยนั่นแหละเว้ยนั่นแหละเห็นแล้ว
แหม มาแล้ว
ฉันเห็นด้วยต่างๆ
มาแล้ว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 แม่ครับ
ไหน